ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลูก
ครับ
ลูกอยู่
หนูขอกินส้มค่ะ หนูขอกินส้มค่ะ ขอบคุณครับอันเน่อันเน่ เออหมอรับซิ่ง
เข้าปาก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  อาลัมมันบน บน อาลัมลัม ครับ
หอมส้มมากเลยค่ะ
อยู่นั้นแหละ รอกินพ่อ
อ๋ออันนี้ก็ปอกเหมือนกันเนอะต้องปอก หนูรอกินส้ม หนูรอกินส้มนะคะ หนูรอกินส้มนะคะ นำโชครอกินส้มนะคะ
ดาวมงคล
โอ้ดาวมงคล
เมื่อกี้เขาเจอนำโชคไอ้โยนไอ้บักนัดใส่นะเขาเลยจำได้
หนูขอกินส้มค่ะ หนูขอกินส้มค่ะ อะเพาะปอกส้มอยู่
ครับ
ครับ โอ้ก่อนกินต้องขอบคุณครับทุกรอบ
เพื่อให้เขาได้รู้จัก
ฝึกใช่ไหมคะพี่ ฝึกให้ชิน ขอบคุณครับอันเน่อันเน่ เออหมอรับซิ่ง โอ้ขอใช่ไหมคะแบบนี้ อ๋อขออีก
ขอ
ขออีกหนึ่งลูกครับ
โอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้วนะกระสอบข้าว
กระสอบค่ะ
อุ้มไม่ไหว ไหน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลูก
ครับ
อยู่ เออ
อาแต่ก็ถ่ายรูปลูก ขอบคุณครับ อิ่มยังครับ ยังไม่อิ่ม อันนี้คือขออีกเหรอคะ ขออีก หมดถุงพอดีไม่เอาไว้ให้พ่อกินบ้างเนาะ เอาแมมแมมมิมมิม มิม
ก็อื่นมาก
<laughs>
พ่อทายอยู่ไงพ่อทาย